อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเก็บ Battle Pass Naraka อย่างไรให้ไวนะครับ และ Naraka ซีซั่นเนี่ยมันจะเป็นแบบพวกชุดสวยๆเนาะ อ่าชุดสวยๆเยอะมาก แต่บางคนอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ว่าเก็บยังไงให้คุ้ม แบบบางคนก็ไปไล่ตีตาม quest เนี่ย มันถามว่าเสียเวลาไหมมันก็มันก็เป็นสิ่งที่บังคับให้ทำแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งคือ คุณไม่ต้องลงโหมด ทั่วไป หรือว่าโหมดเอาตัวรอดหรือโหมดจัดอันดับก็ตามอ่า เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ คือเนี่ยใน quest มันจะใช้ดาบใหญ่ใช่ป่ะ ห้าศัตรูสิบตัว โอเค แล้วดูภารกิจ season นี่คือสิ่งที่เราจะทำได้เร็วมาก ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะรู้เลยว่าไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องเล่นโหมดเอาตัวรอด เราก็สามารถเก็บพวกนี้ได้ เกือบครบเลย ถ้าอันไหนมันมีนะ โอเค ยกตัวอย่างการใช้ดาบใหญ่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น quest ของเจดทอง ทำไงเก็บให้ไว ใช่ โหมดเส้นทางสู่เทพ โหมดเนี้ยเก็บไวสุดแล้ว บี พี อ่ะ อ้อ แล้วก็คุณก็ต้องดูกุญแจก่อนนะ นี่คุณมีกี่อันอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมมีสิบสี่อัน เนี่ยเราก็กดเริ่มกันเลย
You may have my power,
โอเค จากภารกิจเมื่อกี้คือ
whatever that is worth.
เล่นดาบใหญ่ใช่ป่ะ ผมจะเอาโยโตฮิเมะไป เดี๋ยวเลือกไปเลย แล้วก็กุญแจให้เอาเฉพาะอันนี้ อันนี้ไม่ต้อง มันไม่คุ้ม กดสามดอกได้หนึ่งพันกับกดอันเนี้ยสามครั้งได้เก้าร้อย อันนี้ก็คุ้มกว่า ผ่านด่านได้เร็วด้วย โอเค อันนี้เราก็ทำตามภารกิจมันเลยนะ เราให้เราชาร์จเต็ม max นะ ของเจดทองอ่ะ มันจะได้ มันจะได้เข้า quest ด้วย
Die, filth. The moment for my vengeance is not yet nigh.
อันนี้เหมือน ผมจะตั้งผิดผิดนะแบบ ผมตั้งแบบเป็นกดสามไม่ใช่กดไม่ใช่กดเดียวนะ มอนมันจะเยอะหน่อย โอเคอันนี้เราก็เคลียร์บอสเสร็จแล้วนะเหมือนมันจะมอนมันเยอะนิดนึงเราก็กดออกได้เลยนะ
Stumbling in devoid of curses or demons,
เราไม่ต้องรอให้มันครบสิบวิหรอก
pleasant.
เดี๋ยว เนี่ย เหมือนผมจะกดผิดเนี่ย ผมกดโหมดยาก ผมไม่ได้กดโหมดทั่วไปนะ ถ้าโหมดทั่วไปมันจะ easy มากๆ แล้วเราจะเก็บ ได้คะแนนได้อย่างรวดเร็วเลย ตอนนี้ผมเลเวลห้าแล้วนะ แค่ลงบอสรอบเดียว เพราะว่า ใช้กุญแจไปดอกตาละพัน อี เอ็กซ์ พี ตาละหนึ่งเลเวล โอเค ตอนนี้เลเวลหกแล้ว กุญแจเราเหลือสิบเอ็ดดอก เรามาดูดีกว่าว่า quest ที่เราทำเมื่อกี้ เราทำได้ไหม อันนี้เห็นไหม quest ภารกิจ season คุณทำได้แล้ว คุณเอา skill ดาบอะไปใช้ในห้องเส้นทางสู่เทพ มันจะทำภารกิจตรงนี้ได้เสร็จเลย นี่ บวกมาห้าร้อย แล้วก็เนี่ยใช้ดาบหรือง้าว อันนี้คุณก็ได้แล้ว อันนี้ค่าปืนฆ่าศิลาผมเคยทำนะ ไอเนี้ยคือมันจะโชคดีตรงที่ว่า สมมติมี quest พวกอาวุธระยะไกลอ่ะ คุณไปยิง คุณไปยิงผู้เล่นอ่ะ คุณยิงให้เขาตายอ่ะทำไม่ได้หรอก ต่อให้ทำได้แต่มันก็ยาก เนี่ยตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมเช็ค นี่มาที่เตรียมสู้ อย่างน้อยฮีโร่ของคุณอ่ะ ต้องประมาณเลเวลสิบนะ มันถึงจะให้ skill ที่มีเจดทองอ่ะ โอเค เราก็มาดูวิธีการเก็บต่อไปเลย คือ โอเค ต่อไปเราก็วิธีเก็บให้ไวในโหมดเอาตัวรอดนะ คุณมาที่ห้องฝึกหุ่นยนต์ คุณเปิดโหมด Easy ไปเลย เปิดโหมด Easy และไอเนี้ย แล้วก็ทีมเดี่ยว ทีมคู่ ทีมสาม แล้วแต่ความถนัดของคุณเลย ผมจะเลือกทีมสามเพราะมันจะได้ quest เร็วๆ กดติ๊กเอาเพื่อนร่วมทีมออก เพราะเราเล่นกับบอท โหมด Easy มันไม่น่ากลัว เราก็ไปเช็ค quest เหมือนเดิมเลย อันเนี้ย เคลื่อนที่ สองพัน เมตร เนี่ย อันนี้เป็น quest รายวัน ปุ๊บ อันนี้ได้อันดับหนึ่ง เนี่ยในโหมด Easy อ่ะ คุณเอาอันดับหนึ่งได้อย่างง่าย เคลียร์ด่านไหนก็ได้ห้าครั้งในโหมดเส้นทางสู่เทพ คุณไปทำมันเมื่อกี้หมดก็ได้เหมือนกัน กระตุ้นเหตุพิษนี่ quest อย่างอื่นที่มันเกี่ยวกับการตะลุย มันจะไม่ค่อยมีผลกับเส้นทางสู่เทพนะ โอเค แล้วก่อนคุณจะไปเล่นอ่ะ คุณ เช็คฮีโร่ของตัวเองด้วย
Yes, they're real. Every soul.
คุณต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ ไปเล่นนะ เพื่อคุณมาเปิดระดับการความชำนาญของตัวละคร เหมือนอันนี้ใช้ธนูสร้างความเสียหายเนี่ย ผมเหลืออีกหมื่นห้าแต่ว่าผมก็ขี้เกียจอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ การที่เอาไป อะไรไปยิงเนี่ย
Dark tides await.
คุณต้องเช็คด้วยนะ พอคุณไปเอาลงโหมดว่า คุณจะได้คุ้มไปด้วย ถ้าได้ มันจะได้ยิงนกตัวเดียว เอ้ย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวแฮ่อะไรเนี่ย เออ โอเค แล้วก็นี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูนะ ก่อนจะลองเล่น คุณอย่าลืมกด อันนี้ด้วยนะ แบบพวกตั๋ว เอ พี เนี่ย ตั๋วโบนัสเนี่ย เอา มันจะเป็นรูปอย่างนี้นะ เอาเฉพาะรูปอย่างนี้ คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดครั้ง คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบครั้ง อะไรเงี้ย ผมจะเอาอันนี้ไป กดใช้ไปเลยอันเดียวพอ ปุ๊บ นี่ แปดครั้งคุณจะได้ คูณ เอ พี มาแล้ว
A pleasant
อันนี้ผมขอไม่อธิบายอะไรมาก แล้วเราจะมาดูกันว่าหลังเล่นจบหนึ่งแมตช์อะเราจะได้กี่ เอ็กซ์ พี โอเค แล้วเราก็เล่นจบแล้วนะ ใช้เวลาเยอะมาก อันเนี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ตรงที่ว่ามันใช้เวลาเยอะมาก โคตรเยอะ เรามาเล่นอันนี้ เราลง rank ก็ได้ เออ เราไปลง rank ดีกว่า ถ้าเกิดเราไม่มี quest ไม่มีกุญแจอะไรให้ทำอ่ะ เราจะได้ตาละตกอยู่ที่สองร้อยถึงห้าร้อยนะ อันนี้ผมไม่ได้เก็บพวกพวกแบบกิจอะไรพวกนี้ด้วย มันเลยได้น้อยได้แค่สองร้อยอ่า เนี่ย แล้วเราพอเราเล่นเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้คีย์กุญแจมาอีก โอเค นั้นเดี๋ยวผมขอ skip นะ ขอทำ skip มาหนึ่งเพราะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่า เล่นวันแรกอะ วี พี เปิดวันแรกเลย คนที่เขารู้ trick อะเขาจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้เท่าไหร่สำหรับคนที่แบบไม่ได้ลงโหมดเลย ลงแค่แบบลง rank ลง rank ลง rank อะไรเงี้ยก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี บานมาก เพราะก็ได้ตาละสองร้อยถึงห้าร้อยอ่าและนี่ก็จะเป็นเลเวลที่เราได้ทำการไปเก็บมานะ แต่ว่าผมยังเก็บมาไม่หมดนะ เพราะบางอันมันไม่ได้มีในโหมดเส้นทางสู่เทพอะนี่ก็จะอยู่ที่เลเวลยี่สิบตั้งแต่วันแรกนะ จากเลเวลสี่แต่มันก็แค่เนี้ยมันไม่ได้เก็บได้เยอะกว่านี้ละ แต่จะบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าเกิดคุณรีบเก็บอะคุณมาลงพวกเนี้ย พวกโหมด เอ่อ พวกโหมดจัดระดับหรืออะไรพวกเนี้ย มันจะได้อยู่ที่ตาละสองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะ กับกุญแจเนี่ย คุณ สมมติคุณได้กุญแจรายอาทิตย์มา คนที่เติม บี พี เขาจะได้แปดอันนะ ส่วนคนที่ไม่เติมน่าจะอยู่ที่สองถึงสามอัน อืม คุณก็เอามาลงห้องนี้ ถ้าทำ quest เป็นห้องนี้อาทิตย์อัสดง แต่ถ้าเกิดรีบใช้กุญแจเป็นห้องนี้เป็นห้องบอส อย่าลืมติ๊กทีมเดี่ยวนะ ถ้าติ๊กทีมสามแล้วมอนมันจะเยอะ เอาแค่ผ่านด่านกับให้ตีมอนให้ครบห้าตัวก็พอ ใช้ทั้งสลิง ใช้ทั้งปืน ใช้ทั้งตามชื่ออาวุธ ใช้ในนี้ได้หมดเลย โอเค ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะ ความรู้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ทำได้เท่าที่ให้ดู ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ